เป็ดอาบน้ำในคลอง ตากระจองแลมอง เพราะในคลองมีหอยปลาปู กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคู ตากระจองแลดู เพราะในคูล่วงล่วง มีหอยปูปลา กาบกาบกาบ กาบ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  ใช่ไหมคะ เอามาทางนี้ลูกมาทางนี้ มาทางนี้ ไม่ไปทางนู้นนะ แสนดี แสนดี มาทางนี้ มาใกล้ๆนี่ มาทางนี้มันก็ล่วงอ่ะจี้ใช่ไหม แอน no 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 เดี๋ยวพังค่ะ ของคุณปู่พังนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ กาบกาบกาบ พี่เตอร์ พี่เตอร์มาดูน้องเร็ว พี่เตอร์มาดูน้องเร็ว พี่ที พี่ทีอยู่ไหมคะ พี่ทีล่ะคะ พี่ที ทีมาหาน้องหน่อยเร็ว กาบกาบกาบ กาบกาบกาบ แควกแควก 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 เป็ดร้องไง แควกแควกแควกงี้เหรอ ใช่ไหม อือหือ อ่ะ ยืนเลยค่ะ ยืนดีๆค่ะ เกาะเลย เกาะได้ โอเค เย้ แสนดีดูสิ มีนกไหม มีนกไหมคะ มีนกไหมคะ นกอะ ชิบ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  นก ชิบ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  โอ้ นี่แม่ไม่ได้จับไว้เลยนะเนี่ย แม่ไม่ได้จับไว้เลยนะคะ เก่งมาก โอ้โห ปล่อยมือด้วย เกาะไว้ เกาะไว้ อือฮึ ติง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  Wheel on the bus go round and round, round and round, round and round. The wheel on the bus go round and round, all through the town. เย้ ตุ่มต่วมเตี่ยมเตี่ยม ออกมาจากไข่ เจ้าหนอนตัวใหญ่ ลูกใครกันนะ กระดึบกระดึบไป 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 บนใบไม้อ่อน กัดกัดกินกินอิ่มแล้วก็นอน แล้วเจ้าหนอนก็ชักใยหุ้มตัว ว้าว เก่งจังเลย ตบมือ แขวนตัวไว้กับกิ่ง นอนนิ่งนิ่งนานนาน วันและคืนเดือนผ่าน นอนนอนหลับสบาย เจ้ากลายเป็นดักแด้ มีแต่เยื่อใยหุ้มห่อ ว้าย <laughs> หอมจังเลยค่ะ ใช้แชมพูอะไรคะ หัวหอมมากเลยค่ะ ยิ้มหวานหน่อย ยิ้มหวานหวาน ยิ้มหวานหวานให้แม่หน่อยได้ไหมคะ